สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะมาสรุป สองตัวล่างของรัฐบาลไทยให้นะคะ ก่อนจะมาดูสรุปนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ อืม แอดลองไล่สูตรมาหลายวันนะคะ แอดดูแล้วสองชุดนี้น่าจะเด่นมากที่สุดนะคะ แอดก็เลยเทียบหาสูตรสองตัวล่างมาให้นะคะ อ่ะเรามาดูสูตรนะคะ สูตรแรกนะคะใช้หลักแสน แล้วก็หลักหมื่นคูณสามบวกหน่วยล่างคูณสองแล้วก็บวกสองคงที่นะคะ เป็นหลักสิบนะคะเจ็ดบวกสามได้สิบ สิบบวกแปดได้สิบแปดบวกอีกสองเป็นยี่สิบนะคะ ก็ใช้ศูนย์บวกด้วยสามแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ส่วนหลักหน่วยนะคะ ใช้แสนบวกสิบล่างหน่วยล่างแล้วก็บวกแปดคงที่นะคะเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดก็ยี่สิบเก้านะคะเก้าบวกอีกหนึ่งก็เป็นศูนย์นะคะงวดนี้ออกที่ออกเลขอะไรเนี่ย ออกที่ศูนย์ศูนย์นะคะ เข้าเนาะ เข้าตัวนี้นะคะศูนย์ศูนย์ก็ถูกเป็นงวดแรกเนาะศูนย์ศูนย์นะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สองนะคะ แสนหมื่นคูณสามได้สี่นะคะ เอาแต่ตัวหลังนะคะ แล้วก็หน่วยล่างคูณสองได้ศูนย์บวกสองคงที่ก็ได้ศูนย์ สาม สี่หลักสิบตัวเดิมนะคะ ส่วนหลักหน่วยก็แสนบวกสิบล่างหน่วยล่าง เพราะมันออกศูนย์ศูนย์เนาะ แล้วก็บวกแปดคงที่นะคะแปดบวกสี่ได้สิบสองก็บวกอีกหนึ่งเป็นสามนะคะ งวดนี้ออกที่สามสองนะคะ ก็คือชุดนี้เนาะสามสองถูกเป็นงวดที่สองนะคะ อันนี้เป็นสองตัวล่างระยะสั้นนะคะ แอดเลือกสูตรมาให้นะคะ แอดว่าสองชุดนี้มันน่าจะเข้าเนาะ แล้วจับด้วยแต้มนะคะ เอามาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามใช้หลักแสนก็คือเลขห้า หลักหมื่นคูณด้วยสามได้เก้านะคะ สาม สาม เก้าเนาะ แล้วบวกด้วยหน่วยล่างคูณสองก็คือเลขสี่นะคะ แล้วก็บวกสองคงที่ เก้าบวกห้าได้สิบสี่ สิบแปด ยี่สิบก็ศูนย์ สาม สี่ตัวเดิมนะคะ ส่วนหลักหน่วยก็แสนบวกสิบล่างหน่วยล่างก็สาม สองเนาะออกสาม สอง ห้า สาม สองเป็นสิบเป็นแปด สิบแปดนะคะบวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้างวดนี้ออกที่ สามแปดนะคะ เข้าเป็นงวดที่สามเนาะ เอามาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ใช้หลักแสนเลขหนึ่ง บวกหลักหมื่นคูณสาม สี่สามสิบสอง แปดสามยี่สิบสี่อ่าเลขสี่นะคะหลักหมื่นเป็นเลขแปดเนาะ แล้วก็ หน่วยล่างคูณสองได้หก แปดสองสิบหกนะคะบวกสองคงที่ สิบ สี่บวกหกได้สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสามนะคะสามบวกสามได้หกบวกอีกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะคะสามหกเจ็ดหลักสิบส่วนหลักหน่วยก็ใช้แสนบวกสิบล่างหน่วยล่างแล้วบวกแปดคงที่ สี่สิบสองยี่สิบ ยี่สิบบวกอีกหนึ่งก็เป็น หนึ่งนะคะก็ศูนย์กับหนึ่งเนาะ งวดนี้ออกที่หกหนึ่งนะคะเข้าเป็นงวดที่สี่เนาะหกหนึ่ง เอามาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าแสนเลขหก หมื่นคูณสามได้แปด หกสามสิบแปดนะคะก็ใส่เลขแปด บวกด้วยหน่วยล่างคูณสอง หนึ่งคูณสองได้สองบวกสองคงที่ สิบ สิบแปดนะคะแปดบวกสามได้สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสองส่วนหลักหน่วยนะคะแสน บวกสิบล่างหน่วยล่างบวกแปดคงที่ แปดหกสองสิบสองสิบสามยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งก็เป็นสองนะคะเอาขอไปแอดเลื่อน ยังไม่ได้เลื่อน งวดนี้ออกที่ สองหนึ่งนะคะเข้าเป็นงวดที่ ห้าเนาะ ออกสองหนึ่งนะคะ เอามาดูงวดที่หกนะคะ งวดที่หกหลักแสนคือเลขศูนย์ เก้าสามยี่สิบเจ็ด หน่วยล่างคือเลขหนึ่งคูณสองได้สองบวกสองคงที่เก้าบวกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามได้สี่ได้สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า หนึ่งสี่ห้านะคะหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยก็เลขแสน สิบล่างหน่วยล่างบวกแปดคงที่ก็ได้สิบเอ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นสองออก งวดนี้ออกห้าหนึ่งนะคะ เข้าเป็นงวดที่หกเนาะห้าหนึ่ง เอามาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดหลักแสนคือเลขเจ็ด บวกหลักหมื่นคูณสาม สามสามเก้า บวกหน่วยล่างคูณสองก็ได้สอง หนึ่งคูณสองได้สอง บวกสองคงที่ เจ็ดบวกเก้าได้สิบหก สิบหก สิบหก สิบแปด ยี่สิบก็ได้ศูนย์ สามบวกสามได้สาม บวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ หลักสิบ หลักหน่วยก็ หลักแสนบวกสิบล่างก็คือเลขห้า หน่วยล่างก็คือเลขหนึ่งบวกแปดคงที่ เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสามบวกแปดได้ยี่สิบเอ็ดก็ หนึ่งกับสองนะคะ ก็จะได้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง สามหนึ่ง สามสอง สี่หนึ่ง สี่สอง แต้ม แต้มได้เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ห้า มีแต้มห้า แต้มหกไม่มีนะคะ แต่ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นคือ เด่นมากที่สุดก็คือ ศูนย์สอง กับ สามสอง นะคะ แต่หลักหน่วยมีเลขหนึ่งด้วยนะคะ แต้มห้า แต้มหนึ่งได้นะคะ ทั้งหมดนี้มี ศูนย์หนึ่ง สี่หนึ่ง ถ้าสองกับสามมันหลุด มันก็จะมาศูนย์ เดี๋ยวแอดขอดูตรงนี้ก่อน ตัวชน ศูนย์ หนึ่ง ถ้าสองกับสามมันหลุด สมมุตินะคะ ถ้าสองกับสามมันหลุด มันจะมาอย่างละตัวก็คือ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ก็คือตัวนี้นะคะ เห็นไหม ก็คือตัวนี้ ตัวนี้เป็นชุดรองนะคะ ศูนย์หนึ่ง ส่วน สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง แอดขอละไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเด่น มันเด่นมากที่สุดคือ ศูนย์สอง กับ สามสอง ถ้าเด่น สอง กับ สาม นะคะ อย่างที่แอดบอกเนาะ เด่น สอง กับ สาม แต่ถ้า สอง กับ สาม หลุด ศูนย์ กับ หนึ่ง จะมาทันทีก็คือตัวนี้นะคะ ศูนย์หนึ่ง อ่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดย่อให้นะคะ อีกนิดนึง ยังไม่ได้ อ่ะ ได้ละ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ